สวัสดีค่ะ มื้อนี้ค่ะ แกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ดอันไก่ใส่มะเขือ นับบ่ค่อยกินหรอกค่ะกับมีสองคลิปแล้วเนาะค่ะที่ว่านับกินกะทิกินอีหยังนี่เนาะอันคันเป็นแกงกะทิส่วนมากก็สิเป็นป้าข้างล่างจ้ะเราเฮ็ดแล้วเราก็สิแบ่งไว้ให้เนาะมาบ่กินบ่กินแล้วก็เอาไว้ให้ก็จำเป็นต้องกินค่ะมาลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งเนาะค่ะแกงกะทิค่ะ แกงเผ็ดกะทิกับขนมจีนเนาะค่ะเนาะมันก็แซ่บอยู่ค่ะกินมันก็แซ่บอยู่บ่แม่นว่าบ่แซ่บเด้เราเฮ็ดของกินแซ่บเพียงแต่ว่านับบ่ค่อย ซื้อกินเฮ็ดกินนับบ่ค่อยเฮ็ดแต่ว่าคันมีคนให้กินนับก็กินอยู่จั่งซี้นะ <laughs> แต่ก็แซ่บอยู่ค่ะมาค่ะ น้ำกะทิเข้มข้นค่ะเนี่ยค่ะ นับมักกินบักเขือนะคะบักเขือบักแข้งนับมักกิน หูบ่รสเนาะ <laughs> คันกินมันก็แซ่บเนี่ยค่ะ <laughs> ก็เลยบ่อยากกิน โอ้ย โหบ่รส นี่ยากหลายก็ได้ แซ่บค่ะ บ่มักแล้วก้มหน้าก้มตากินเนาะ <laughs> บ่มักแต่กินก็แซ่บอะค่ะคือมันแซ่บค่ะบ่แม่นว่าบ่แซ่บอะค่ะ <laughs> กะทิข้นๆค่ะพี่น้อง เห็นบ่ แซงไปแซงมาเฮียนะ แบบเฮ็ดกินเองเนาะเราก็บ่ได้ห่วงกะทิห่วงหยังเนาะ กะทิเต็มที่ หม้อน้อยๆนึงอะกะทิเป็นกิโลคันเขาเฮ็ดขาย ก็ กะทิโลนึงเขาก็สิหม้อบักใหญ่พุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้เฮ็ดกินเอง เอาลืมบอก ตัวป่วนบ่อยู่ค่ะมื้อนี้ก็เลยเงียบ <laughs> ตัวป่วนลงไป กินข้าวข้างล่างค่ะตัวป่วนลงไปกินข้าว เพราะข้างบนนี่นับสิบ่มีอาหารสำหรับตัวป่วนเนาะค่ะเนาะถ้า มีหน่อยค่ะ ไม่ได้อาหารเจ้าของเลยอยู่ข้างเทิงเพราะว่าตัวป่วนเพิ่นสิกินยากจักหน่อย เพิ่นกินอาหารคนละแนวกับแม่เนาะ ก็เลยค่ะจะกินข้าวกินหยังกับพุ่นละลงข้างล่างหาลุงกับป้า ก็น่ากับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะ <laughs> กินหมดบ่ไหวแล้วค่ะ มันเป็นกะทิเนาะมันกินเร็วบ่ได้มันกินหมดบ่ได้ค่ะนับก็สิไปค่อยๆล่อๆกินให้มันหมด หลังไม้คือเก่าค่ะ กินให้หมดตอนนี้นับบ่ไหวหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นกะทิเนาะค่ะเนาะมันอิ่มง่ายค่ะขอบคุณทุกการติดตามเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ